She's all laid up in bed with a broken heart, while I'm drinking Jack all alone in my local bar.
วันนี้ผมจอห์นแฟปเปอร์นะฮะ วันนี้มากับเกม No More Room in Hell อีกครั้งนะฮะ กับคุณต้นลูกุยนะฮะ ซึ่งอยู่ข้างหลังผมนะฮะ
กำแม่เขามาฮ่าฮ่า
เอา
เฮ้ยจอนไปไปหาถิ่นฐานอยู่หน่อยไปจอนเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยตายแน่ไอ้พวกนี้มันโรคจิต
ได้ ผมโรคจิตกว่า
เฮ้ยจอนวางแผนค่ายวีรวัฒน์กันไหมโคตรเกลียดมันเลย
ได้
โอ้เมื่อกี้เดินอยู่ๆมันยิงเขาเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะ ฆ่าทิ้งเลยเดี๋ยว เฮ้ยแต่แต่อย่าเปิดเผยนะเว้ยถ้าคนเห็นมันจะยิงเราทิ้งเพราะมันนึกว่าเราเป็นพวกแบบฆ่าคนแล้วเดี๋ยวทำแผนมันเสีย
เอ็นมา
ไม่คิดจะมีใครลงไปล่าซอมบี้เลย
ฮะ อะไรคือพลุ มีพลุด้วยเหรอ
พูดเหมือนเขา
ต้นต้น คนไหนวีรวัฒน์
อะไร อย่าฆ่ามันเว้ยถ้าถ้าแกฆ่ามันแบบจะจะหน้าเดี๋ยวคนเห็นแล้วมันจะ แกต้องทำออกแนวแบบ
ทำไมเก็บกระสุนไม่ได้เก็บกระสุนไม่ได้
ลั่น กล่องก็เต็ม
เอ็ม พี ห้า มีอยู่พอใช้ได้ ต้นต้น ให้ปืนหนึ่งมานี่
ไป
ให้ปืนหนึ่ง
เอามา
เอาไหมเอา
วอซีเขามีสองตัวอยู่ safe zone แล้ว
เอาละ มาเอาให้ อ่ะอยู่บนพื้นอ่ะ
เป็นแบบ
ขอมีดก็พอละผมชอบมีด
ใช้ flare gun ยิงบนท้องฟ้า ส่ง supply
ต้นแล้วสไนนี้ต้นทิ้งเหรอ
เปล่าแกอยากเก็บก็เก็บไปนะเขาไม่ใช้อะ ไม่ค่อยชอบไม่ใช่สไตล์เขา
ออกไปกูเอา กระสุนกระสุน
ไปล่าซอมบี้หว่าไม่ไหวพวกนี้ ยืนหมักยาดองอะไรอยู่ไม่รู้ กำไม่มี melee weapon ไปไล่ไม่ได้วะ
เอามาเทลัง แม็กมา
คิดออกละ
กระสุน
ทำอะไร
เฮ้ยจอนมามาโชว์ของกันมาจอน
ขอด้วย
กระสุนเร็วเร็ว
ขอด้วย
ดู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 
อู้
ดู
โมโลทอฟ
กระสุน
ตูมสุดยอด
เอากระสุน กูเอากระสุน
อย่าลงไปนะเว้ยลงไปเดี๋ยวโดนซอมบี้
ปืนแล้ว
ใครบนเอากระสุนวะ
สู้เอากระสุน
เออจอนจอนแกแกทำอย่างนี้นะช่วยเดินไปตรงนี้แล้วทำแบบนี้ทีเขาจะทำบั๊กให้ดูเว้ย
เอ้ย
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวว่าเขาบอกให้แกยืนแกยืนนะ ไม่มันไหลวะเอายืนเลยยืนเฮ้ยทำไมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนั่งนั่งไปใหม่นั่งไปใหม่
มันแก้บั๊กแล้วหรือเปล่า
ไม่นะมันไม่มันไม่แก้บั๊กทีอ่ะ
มันไม่สามารถเป็นแบบได้เลยนะ
เดี๋ยวลองลองกระโดดลองกระโดด
ไม่มีเว้ยกูรู้
เฮ้ยเออมันแก้บั๊กแล้วว่ะ เซ็ง
อย่าผมขอยิงที่ได้เครื่องบินนะ
เว็บเนี่ยพวก runner มาละอันตราย
เอา runner จัง มาฮะ
เฮ้ยยิงขึ้นฟ้าดิวะเปลืองของ
เครื่องบินไม่มาด้วย
โอ้โหเยอะสัส
บินมาเอาหนึ่งแต่มา
ส่ง supply ส่ง supply เฮ้ยจอนไปเก็บ supply กันไปของดีๆนะ
ได้ได้
มาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ไอเนี่ยของแหลมเลยแหละ supply อะ
เฮ้ย flare gun อ๋อ
เสร็จผม กระสุนก่อน
ลงแล้วนะ ต้น
ฮะ
ลงแล้วนะ
จะลงเลยเหรอ
น่าลงแล้ว ลงแล้วด้วย
ระวังขึ้นไม่ได้นะไม่ใช่อะไร อุ้ยมันอยู่ด้านบนด้วย supply อยู่ด้านบน เอากำโดไม่ทัน ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลย
เอาของ
เฮ้ยต้นนั้นตัวอะไรใหญ่ๆอะ
เอาของออกให้หมด
เอาของอ่ะของ
ต้น
ของให้หมดเร็วของของได้หายไป
อะไรจอนอะไร
นั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ติด
เฮ้ยตัวอะไรใหญ่ๆ
น่างงเหมือนกัน
ก็ไอดีเจไงมันมายืนบนนั้นอ่ะ
มาปั๊มของกันเร็วดึงของมาให้หมดเลย จอนงานนี้ได้ปั๊มของกันมันอ่ะ ยิงเลยไหม
กูติดว่ะแล้วขอเอาที กระโดดไม่ออกอะ ใช่มันโดดไม่ออก
อ๋ออันนี้อันนี้เคยติดละเคยติดละ
ออกไงวะ
มันอะกระโดดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเองแต่ใช้เวลาหน่อยใช้เวลา
อุ้ย ตกใส่หัว What the hell
บอกว่าตามกูเลย
เฮ้ยแล้วใครตี มันมันทิ้งกล่องนี้เลยเหรอ มันมันยาว
โอ้มีคนโคตรล็อกอ่ะไปบู จอนมาปั๊มของมา รวยขี้แตกขี้แตงอะไรงานนี้
พี่กีทรงตายแล้ว
ใครตายนะต้น
ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวตอนเนี้ยตัวเขากระสุนแบบ สุดยอด
พี่ทรงไอ้กี
ปั๊มของเลยปั๊มของ
ไอ้กีอยู่ไหนเก้เก้เก้
จอนมาช่วยหยิบของออกหน่อยดิ
เก้
ใช้ปั๊มของต่อ
พี่เก้ พี่เก้อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
โอเค พวกคุณทำไป จะขอบู๊แล้วกัน เบื่อเบื่อ
คุณมาเก็บอาวุธก่อนมาใช้เวลาบูใช้แบบ
ต่อยกับมึงหลับแล้วน่ะ
เฮ้ยจอนมาช่วยหยิบของหน่อยดิของเต็ม เสียสละของเลย ลงเลยแล้วนะ
ต้นต้นอยากอยากอยากได้ธนูอะ
อะไร
อยากลองใช้ดู
ของกากธนูอย่าไปใช้ ไปสปายตกใหม่แล้วสปายแล้วสปาย เขาลองมาเชนเต้ไม่ใช่อะไร ของเยอะขนาดนี้แบบสบายอ่ะ
มีธนูไหม ธนู
ไม่มี ธนูมันของเก็บไม่ใช่ของ drop
เฮียมันอยู่เข้ามาเราไม่ได้เข้าเลย
ไป ลุยซอมบี้ จอนไปลุยซอมบี้หรอไป
เขาโดนแจ้งน็อกไม่ตาย
อยากได้ M M หนึ่งหก A สี่อ่ะปั๊บ
โอ้ซอมบี้โคตรถึกอ่ะ ยิงไปหลายนัดไม่ตาย
รู้
มีตั้งนอนหนึ่งจุด
เออใครเอา M M หนึ่ง
จอนแกอยู่ไหน
รอให้กล่องมันหายจะเอาปืนแป๊บ
นี่ที่ที่เขาอยู่ในปืนเต็มเลยไม่มาเก็บวะ ปืนแบบเป็นร้อยกระบอกอะ มีปั๊มของด้วย สุดยอดสุดยอด มันขี้โกงมันปั๊มของ
เออเงียบเลยเนี่ยเออเซิร์ฟดีนะเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ยขอวางที่จุดเอ
ทำไมต้นทำไมเก็บปืนไม่ได้อะมันบอกเต็ม
เฮ้ยขอเฮ้ยขอกระสุนปืนนี้หน่อย เฮ้ยอยู่ดีขอกระสุนปืนนี้หน่อยปืนพก
ผมมีผมมีผมมี เอาดิ
โอ้เซิร์ฟคนไทยทั้งทีแต่ไม่ไม่มีปืนให้เก็บ ทำไม Y I เก็บไม่ได้
ที่แล้ว แล้วพ่อมันเป็นเกมแล้วก็
กระสุนเจ็ดสิบกว่านัดอะยิงก็ประมาณนั้น
เซิร์ฟจะชื่อว่า
เอาเฮ้ยจะปิดเซิร์ฟเหรอ
โอ้ยหาปืนยังไม่ได้พวกคุณบู๊กันแล้ว What the hell อ้าว นี่ปิดเซิร์ฟแล้ว
ปิดแล้ว เออมันปิดเซิร์ฟมันปิดเซิร์ฟ
โอเคฮะ เซิร์ฟนี้ เอ้ย แมตช์นี้ผมไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นผมจะไม่รับเป็นการ cast แล้วกัน